สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในส่วนของรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยที่หนึ่ง สิ่งรอบตัวเรา อี พี สอง นะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปศึกษาบทเรียนกันได้เลยนะครับ สิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวเรา สิ่งรอบตัวเราที่เคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่ต้องการอาหารและน้ำ ไม่มีการหายใจ ขับถ่ายไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ สืบพันธุ์และมีลูกไม่ได้ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ เรียกว่าสิ่งไม่มีชีวิต เรามาดูกันนะครับว่าสิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่น หิน น้ำตก ดวงอาทิตย์ ตุ๊กตา เข็มขัด กระป๋องออมสิน สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะแตกต่างกัน ดังแผนภาพ สิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวได้ สิ่งไม่มีชีวิตเคลื่อนไหวไม่ได้ สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำ สิ่งไม่มีชีวิตไม่ต้องการอาหารและน้ำ สิ่งมีชีวิตมีการหายใจ สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการหายใจ สิ่งมีชีวิตขับถ่ายได้ สิ่งไม่มีชีวิตขับถ่ายไม่ได้ สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตได้ สิ่งไม่มีชีวิตเจริญเติบโตไม่ได้ สิ่งมีชีวิตสืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ สิ่งไม่มีชีวิตสืบพันธุ์และมีลูกไม่ได้ สิ่งมีชีวิตตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ สิ่งไม่มีชีวิตตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ และนี่ก็คือแผนภาพเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ เราไปศึกษาบทเรียนกันต่อนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ สิบเอ็ด นะครับ เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ สิบเอ็ด นักเรียนจะพบกับกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม สิ่งไม่มีชีวิตชนิดต่างๆรอบตัวเรา เรามาดูวิธีการทำกันต่อก่อนนะครับ วิธีทำนะครับ ข้อหนึ่ง นักเรียนจับคู่แต่ละคู่ร่วมกันสังเกตภาพ สิ่งใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เขียนเครื่องหมายถูกทับภาพ ข้อสองนะครับ ผลัดกันบอกชื่อสิ่งไม่มีชีวิตทุกชนิดในภาพ ให้เพื่อนที่นั่งใกล้ๆฟัง เปิดหนังสือต่อเลยนะครับ ในหน้าที่ สิบสอง เรามาดูในส่วนของบันทึกผลการทำกิจกรรม ครูจะลองยกตัวอย่างให้นักเรียนดูสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ซึ่งก็คือข้อหนึ่งนั่นเองนะครับ ข้อหนึ่ง โต๊ะ โต๊ะเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะเช็คเครื่องหมายถูก ง่ายไหมล่ะครับนักเรียน ในส่วนที่เหลือนะครับ คือข้อสองถึงข้อเก้านะครับ ให้นักเรียนได้ทำเองนะครับ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ สิบสาม เราจะพบกับคำถามหลังทำกิจกรรม ข้อหนึ่ง ภาพใดบ้างเป็นสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต จัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตที่สังเกตได้ให้ถูกต้อง เราก็มาดูนะครับ ในหน้าที่ สิบสอง ที่ครูยกตัวอย่างให้ นั่นก็คือ โต๊ะ โต๊ะเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะเติมคำว่าโต๊ะลงไป ในตารางสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ ในส่วนที่เหลือนะครับ ในข้อสองถึงข้อเก้านะครับ ให้นักเรียนมาพิจารณานะครับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิต ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิต นักเรียนก็จะเติมลงไปในตารางสิ่งมีชีวิต ถ้าเป็นสิ่งไม่มีชีวิต นักเรียนก็จะเติมลงไปในตารางสิ่งไม่มีชีวิต ทำได้ไหมครับ เรามาดูข้อสองกันต่อนะครับ ข้อสอง ภาพใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตสำหรับใช้ใส่อาหาร นั่นก็คือจานนั่นเองนะครับ ข้อสาม ภาพใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่ใช้สำหรับฟังเสียง นั่นก็คือวิทยุนั่นเองครับ เรามาดูข้อสี่นะครับ ภาพใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตสำหรับใช้เขียนหนังสือ นั่นก็คือดินสอ ภาพใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่ใช้คู่กับรองเท้า คือถุงเท้านั่นเองครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ สิบสี่ ครับ ข้อ หก สรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไร เขียนลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตในแผนภาพให้ถูกต้อง จากแผนภาพเป็นแผนภาพแสดงลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ ครูจะยกตัวอย่างให้สักหนึ่งตัวอย่างนะครับ นั่นก็คือเคลื่อนไหวไม่ได้ในส่วนที่เหลือนะครับ อีก หก หัวข้อนะครับ ให้นักเรียนกลับไปศึกษาแผนภาพเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ในส่วนของสิ่งไม่มีชีวิต แล้วนำมาบันทึกลงไปในข้อ หก ได้เลยนะครับ นักเรียนเปิดหนังสือต่อไปนะครับ ในหน้าที่ สิบห้า ข้อ เจ็ด เปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต โดยนำตัวอักษรหน้าข้อความที่กำหนดให้เขียนในแผนภาพ เปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตให้ถูกต้องและสัมพันธ์กัน เรามาดูตัวอย่างข้อกอไก่นะครับ ข้อกอไก่เคลื่อนไหวได้ เคลื่อนไหวได้นั้น เป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะเติมกอไก่ลงไปในข้อ หนึ่ง ในด้านของสิ่งมีชีวิต ในส่วนที่เหลือนะครับ ตั้งแต่ข้อขอไข่ถึงทมนโทนะครับ ให้นักเรียนพิจารณาดูว่าเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิต แล้วเติมลงไปให้ถูกต้องนะครับ เปิดหนังสือต่อไปในหน้าที่ สิบหก ได้เลยนะครับ หน้าที่ สิบหก เป็นแบบฝึกหัดสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วระบายสีแดงในช่องสี่เหลี่ยมหน้าชื่อของสิ่งที่เจริญเติบโตได้ เรามาดูในภาพแรกกันก่อนนะครับ ซึ่งเราจะใช้เป็นตัวอย่าง ภาพที่หนึ่ง นั่นก็คือต้นไม้นั่นเองนะครับ เรามาพิจารณาดูแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าต้นไม้เป็นสิ่งที่เจริญเติบโตได้ เพราะฉะนั้นเราจะระบายสีแดงในช่องสี่เหลี่ยม หน้าข้อหนึ่ง ต้นไม้ในข้อที่สองนะครับ คือสมุด พิจารณาดูแล้วนะครับ สมุดคือสิ่งที่เจริญเติบโตไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ระบายสีแดงไปที่ข้างหน้าข้อสองสมุดนะครับ ในส่วนที่เหลือคือข้อสามถึงข้อสิบนะครับ ให้นักเรียนพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ทำเองนะครับ ส่วนใดเป็นสิ่งที่เจริญเติบโตได้นะครับ ก็ให้นักเรียนระบายสีแดง ลงในช่องสี่เหลี่ยม หน้าชื่อสิ่งมีชีวิตได้เลยนะครับ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่สิบเจ็ด ข้อสองนะครับ ให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วเขียนเครื่องหมายถูก ลงในวงกลมใต้ภาพที่ถูกต้อง ในข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับ สิ่งใดต้องการอาหารและน้ำ สิ่งที่ต้องการอาหารและน้ำ นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาพิจารณาดูในสามสิ่งนะครับ ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิต ระหว่างเสือ เรือ หรือตุ๊กตา ผลปรากฏว่า สิ่งมีชีวิตนั่นก็คือเสือนั่นเองครับ เราจะเช็คเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำว่าเสือนะครับ ข้อ สองจุดสอง สิ่งใดสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้
ขออันนี้ใหม่
ฮะ
ขอนะเริ่มตรงสิ่งใดสักไอเนี่ยสองจุดสองอืม
อ๋อ ข้อ สองจุดสอง สิ่งใดสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ สิ่งที่สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในสามสิ่งคือรถจักรยาน น้ำ ดอกทานตะวัน สิ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือดอกทานตะวัน เราก็เช็คเครื่องหมายถูกลงไปนะครับ สองจุดสาม สิ่งใดเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ เจริญเติบโตได้ และสืบพันธุ์ได้ นะครับ นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกัน ซึ่งได้แก่ม้าลายนั่นเองนะครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ ในหน้าที่ สิบแปด สองจุดสี่ สิ่งไม่มีชีวิตในห้องนอนได้แก่ภาพใด ซึ่งก็ได้แก่เตียงนะครับ เช็คเครื่องหมายถูก ไปได้เลยนะครับ สองจุดห้า สิ่งไม่มีชีวิตที่ใช้ฟังเสียงได้แก่ภาพใด นั่นก็คือ วิทยุนั่นเอง นะครับ ข้อสาม สำรวจและเขียนชื่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในโรงเรียนที่นักเรียนรู้จักมาประเภทละ ห้า ชนิด เรามาดูสิ่งมีชีวิตที่พบในโรงเรียนกันก่อนนะครับ ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนหนึ่งตัวอย่างนะครับ นั่นก็คือมด แล้วนักเรียน ไปหาสิ่งมีชีวิตที่พบในโรงเรียน อีกสี่อย่างนะครับ แล้วก็บันทึกลงไปในตาราง ต่อไป เรามาศึกษากันต่อนะครับ เกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิตที่พบในโรงเรียน ครูก็จะยกตัวอย่าง ให้หนึ่งตัวอย่างเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือเสาธง อีกสี่ข้อที่เหลือนะครับ ให้นักเรียน ไปค้นหาดูนะครับ ว่ามีสิ่งไม่มีชีวิต อะไรที่พบในโรงเรียน แล้วนำมาบันทึกลงในตาราง ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ สิบเก้า ข้อสี่ สิ่งมีชีวิตแตกต่างจากสิ่งไม่มีชีวิตในเรื่องใดบ้าง เขียนเครื่องหมายถูก ในช่องสี่เหลี่ยม หน้าข้อความที่กล่าวถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายกากบาท ในช่องสี่เหลี่ยม หน้าข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้อง ลองมาดูตัวอย่างนะครับ ครูจะทำให้นักเรียนดูในข้อที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำ สิ่งไม่มีชีวิตไม่ต้องการอาหารและน้ำ เป็นข้อความที่กล่าวถูกต้องหรือไม่ถูกต้องครับนักเรียน เป็นข้อความที่กล่าวถูกต้องแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเช็คเครื่องหมายถูกลงไป ในส่วนที่เหลือนะครับ ตั้งแต่ข้อ สอง ถึงข้อ สิบ ให้นักเรียนพิจารณาข้อความดูนะครับ ว่าเป็นข้อความที่ถูกต้องหรือข้อความที่ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าถูกต้องก็เช็คเครื่องหมายถูกลงไป ถ้าไม่ถูกต้องก็เช็คเครื่องหมายกากบาทลงไปได้เลยนะครับ ต่อไปเปิดหนังสือหน้า ยี่สิบ วาดภาพและระบายสีสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตที่นักเรียนรู้จักและชื่นชอบอย่างละหนึ่งชนิด เขียนชื่อจำแนกสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต โดยเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมและเขียนลักษณะสำคัญ เราจะเริ่มจากสิ่งไม่มีชีวิตกันก่อนนะครับ สิ่งไม่มีชีวิตนะครับ ครูก็จะยกตัวอย่างคือเครื่องบินนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะต้องมาวาดภาพเครื่องบินและระบายสีให้สวยงามนะครับ จากนั้นเมื่อเราวาดภาพระบายสีสวยงามแล้วนะครับ เราก็มาใส่ลักษณะสำคัญกันนะครับ ลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตคือ เคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่ต้องการอาหารและน้ำ ไม่มีการหายใจ ขับถ่ายไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ สืบพันธุ์และมีลูกไม่ได้ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ และนี่ก็คือลักษณะของสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับ ต่อไป เรามาดูกันต่อนะครับ ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นสิ่งมีชีวิตกันบ้างนะครับ สิ่งมีชีวิตที่ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนั่นก็คือแมว เราก็จะต้องวาดรูปแมวลงไปนะครับ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับ ตรงนี้ครูไม่วาดรูปและระบายสีให้ดูนะครับ เพียงแต่บอกให้เป็นตัวอย่างเฉยๆ แต่นักเรียนจะต้องวาดรูปและระบายสีให้สวยงามนะครับ สำหรับสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนเลือกมา เรามาดูลักษณะสำคัญกันต่อเลยนะครับ เคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ ต้องการอาหารและน้ำ มีการหายใจ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ นี่ก็คือลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ ง่ายไหมล่ะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือต่อไปในหน้าที่ ยี่สิบสอง นะครับ ในหน้าที่ ยี่สิบสอง นักเรียนจะพบกับแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดนะครับ นักเรียนเปิดดูหรือยังนะครับ สำหรับหน้าที่ ยี่สิบสอง นะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามีแบบทดสอบอยู่ สิบ ข้อด้วยกันนะครับ ในหน้าที่ ยี่สิบสอง ถึงหน้าที่ ยี่สิบสาม นะครับ นักเรียนจะต้องทำแบบทดสอบด้วยตนเองนะครับ เพื่อจะเช็คว่าเราได้รับความรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง สิ่งรอบตัวเราหรือไม่อย่างไรนะครับ ให้นักเรียนตั้งใจทำนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ อี พี ที่สองนะครับ สิ่งไม่มีชีวิต เราพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ ก็จบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ